สำหรับการตั้งกล้องในโปรแกรม modo นะคะก่อนอื่นเลยต้องสร้างวัตถุขึ้นมา เราวางวัตถุอะไรให้เรียบร้อยแล้วอย่างที่เราต้องการนะคะวางแสงวางอะไรให้เรียบร้อยแล้ว สมมติว่าอันนี้เราจัดแสงเรียบร้อยอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะต่อมาก็คือความสำคัญก็คือตัวกล้องของเรา ตัวกล้องของเราตอนนี้เรามีอยู่ตอนนี้เรามี 1 ตัวใช่ไหมคะ ถ้าสมมติว่าเราจะเพิ่มกล้องแล้วก็ add item เข้าไป เพิ่มกล้องอีกหนึ่งตัว จะตั้งชื่อใหม่เป็นชื่ออะไรก็ได้นะคะ rename เขาให้เป็นชื่อใหม่ตามที่เราต้องการ อันนี้เป็น Camera 1 Camera 2 Camera เราตั้งชื่อเป็น Camera Left ละกันนะคะ อันนี้เป็น Standard เป็นตัวที่ 1 ตัวที่ 2 Standard สังเกตว่าพอเราจิ้มไปจะเห็นที่ตัวหน้าจอเนี่ยนะคะว่ามันมีสีส้มๆแบบนี้ขึ้นมา เราเลือก select ตัวไหนมันก็จะขึ้นตัวนั้น โอเคค่ะ ตอนนี้เราเลือกตัวนี้ขึ้นมาได้แล้ว นี้เราก็ค่อยมาดูว่าไอตัวกล้องของเราเนี่ย เราจะให้มันระยะเท่าไหร่อะไรยังไง อันนี้เดี๋ยวไปตั้งได้เลยนะคะ มันก็จะอยู่ในหน้าของตัว property ของตัวกล้องเนี่ยแหละนะคะ ในส่วนของ camera view ระยะ target distance อ่าฮะ มีอะไรบ้าง lens distance film wide เท่าไหร่ยังไง ตั้งในนี้นะคะ อันนี้ focus range ถ้าดูก็จะเห็นว่าเป็นแบบนี้ ลองปรับตัวเลขมา target distance อยู่ไหน ตอนนี้อยู่ที่ระยะ 4 เมตร เราปรับเหลือ 4 เหมือนเดิมก็ได้ อ่ะ ยังไม่ต้องไปเซตเขานะคะ หรือถ้าคิดว่าตัวกล้องตัวแรกเนี่ย camera เราตั้งไว้โอเคแล้ว ก็ copy มาเลยก็ได้นะ เราใช้วิธี duplicate แบบนี้ก็ได้ คลิกขวาเลือก duplicate นะคะ เราก็ได้กล้องตัวใหม่ขึ้นมาที่มีหน้าตาเหมือนกัน การตั้งค่าเหมือนกัน โอเค อันนี้ทีนี้เดี๋ยวอาจารย์ขอเคลื่อนย้ายกล้อง หลักการเคลื่อนย้ายรู้อยู่แล้วนะคะ เราย้ายมาฝั่งนี้ แล้วก็หมุน ชึบชึบกลับมาทางนี้ โอเค อ่ะ ตอนนี้เราได้อย่างนี้แล้ว กล้องสองตัวอยู่มุมนี้กับมุมนี้ โอเค ทีนี้เราต้องการจะหมุนกล้องไปในวิวที่เราต้องการ ทำยังไงล่ะ อ่ะ เราก็ต้องเปลี่ยนหน้าจอไปดูที่มุมมองของ Animate นะคะ ดูเรื่องการตั้งค่าของ Layout นะคะทีนี้อันนี้เราตั้งหน้าต่างของโมเดลไว้ ทีนี้เราจะไปเปิดเป็นหน้าต่างของ Animate ทีนี้ก็อ่ะเราจะเริ่มมาเห็นแล้วว่าตัว Animate เราจะเป็นตัวไหนนะคะ เอาละตอนนี้กล้องของเรา กล้องตัวหลักของเราอยู่อย่างนี้ เพราะฉะนั้นเราเลื่อน กล้องเรามานะคะ กำหนดค่าวัตถุ ทีนี้โอเค เรากำลังจะเคลื่อนที่กล้อง เพราะนั้นเราต้องเปิดโชว์กล้องนะคะ เริ่มต้นบันทึกค่าการ animate ด้วยการกดปุ่ม 3 ตัวนี้นะคะ ตั้งทั้ง 3 ค่าเลย ก็คือค่าทั้ง 3 แกน ไม่ว่าจะเป็นการหมุน การ rotate การเคลื่อนย้าย หรือว่า transform ก็แล้วแต่นะคะ โอเค อาจารย์ให้ตั้งนี้ก่อน ทีนี้พอได้แล้วนะคะ กลับมา เราจะขยับ เราจะเลื่อนมาที่เฟรมที่ 40 นะคะ กดบันทึกแบบนี้ โอเค กลับมา ทีนี้เราจะเคลื่อนย้ายกล้องเราเนี่ยแหละนะคะ ดูมุม top ละกัน กล้องอยู่นี่ ตอนนี้เรากำลังจะเคลื่อนย้ายกล้องไปทางด้านนี้ กลับมาดูที่ค่า Animate นิดนึง จะเห็นว่ากล้องย้ายมาทางนี้ใช่ไหมคะ เลื่อนนี้ก็ได้ จริงๆเราเลื่อนในนี้ก็ได้นะคะ กลับมาจะเห็นว่าเป็นแบบนี้ โอเค ถัดมา คลิกเหมือนเดิมค่ะ 3 ช่อง หมุน เลื่อนก่อน เลื่อนก่อน โอเค หมุนวัตถุ ไม่หมุนวัตถุ หมุนกล้องเนี่ยแหละนะคะ มาทางนี้ ทีนี้ลอง preview ดู ก็จะเห็นเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ หมุนอีกด้านหนึ่ง กดตึ๊กตึ๊กตึ๊กเหมือนกันเลย เลื่อนก่อน เลื่อนก่อนนะคะ แล้วก็หมุน โอเค ถ้าจะถอยกล้องให้ห่างออกมา ก็ซูมแบบนี้เลยค่ะ ซูมกล้องแบบนี้ ทีนี้เราก็จะดูได้ว่าเป็นแบบนี้ เห็นไหม โอเค ทีนี้อาจจะขยับอย่างนี้หน่อยละกันนะ เป็นแบบนี้นะคะ โอเค เราได้อย่างนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว พรีวิวดูนิดนึง พรีวิวมันก็คล้ายๆที่อาจารย์เคลื่อนให้ดูเมื่อกี้แหละ เรียบร้อยนะคะ Preview Movie เสร็จปุ๊บ จะได้เป็นวิดีโอ preview แบบนี้มา ปิดลงไปก่อนนะคะ โอเค ทีนี้มาต่อนะคะ ถ้าเราจะดู panel ทางด้านขวามือไม่ต้องกดสลับไปสลับมาหน้าต่างนู้นไงกดตรงนี้ค่ะ มันก็จะเปิดหน้าต่างนี้ขึ้นมาเพื่อที่ตั้งค่าในการ render ได้เลย โอเค ทีนี้เราจะ render ละ เราจะทำยังไง มา setting ตรงนี้นิดนึงก่อนค่ะ ตั้งค่า render ให้เป็น 0 ถึง 100 ตอนนี้เราเอาแค่ 100 เฟรมนะคะ ติดเรียบร้อยมันจะเห็นว่าจบแค่นี้ อ่ะ ทีนี้เรียบร้อย 0 ถึง 100 เฟรม อ่ะ มาทีนี้มาอยู่การ render ละค่ะ ก็เลือก render animation นะคะจำมาไว้ว่าเราจะ render กล้องตัวไหน ก็ต้องมาตั้งค่า shading ตรงนี้ก่อนนะคะ ตรงการ render มาคลิก render ตรงนี้แล้วเลือก Camera ก่อน ว่าจะเอากล้องตัวไหนในการ render ถ้าเป็นตัวนี้มันก็จะเป็นกล้องอีกตัวหนึ่ง ตอนนี้สังเกตเห็นว่าเราใช้กล้อง Camera 1 ถ้าเราใช้กล้อง Camera Left จะเป็นแบบนี้นะคะ โอเค เราใช้กล้อง Camera 1 ดูให้เชื่อมโยงกัน เราจะ render แค่1ถึง100 นะคะ เฟรมที่0ถึง100อ่ะไม่ใช่1ถึง100 ขอโทษที ขนาดของเฟรมเท่าไหร่ DPI อยู่ที่เท่าไหร่นะคะ ตั้งค่าขนาดของไฟล์ โอเค ไหนต้องดูอะไรอีก ค่า sample per pixel ถ้าอยากได้งานละเอียดละเอียดก็ตั้งสูงขึ้นไป แต่ถ้าโดยทั่วไปตั้ง 8 หรือ 16 ก็พอนะคะหลังจากนั้นแล้วส่วนอื่นๆไม่มีอะไรนะคะอ่ะเราเริ่มต้น render กันได้เลย เรา setup ตรงนี้แล้วนะคะ ทีนี้เปิดหน้าต่าง render ขึ้นมา แล้วก็กด render animation ทีนี้เราเลือกแล้วว่าเป็นเท่าไหร่ยังไง จะเลือก render เป็น image sequence หรือ movie ก็ได้นะคะ ถ้าจะเลือกเป็น movie กด movie เลย อ่ะ ทีนี้กดโอเคไป เครื่องก็จะทำการ render นะคะ